มาสูงค่ะพี่น้องประเทศหลายต้องดักกันในวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสามค่ะ เมื่อได้ทบ เอฟ ซี ตั้งข้องเสียนไป ในออนไลน์ Facebook ย่อก็ YouTube กว่าจอมกัน พี่น้องเขา เข้ามาด้วยหันอย่าลืมแชร์เลยปืนเพรายการปีน้องทั้งหลาย ในได้มีหลายข่าวตีมาต่อไต่ใครนี้พี่น้องเฮาข่า ในหัวข้อที่หนึ่งเฮาข่ามาด้วย เสียงกองเตียก มือว่าใน สองอองตีจอมกัน เมื่อว่าวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม อาร์ ซี และ เอส เอส พี พี จุ่มยาวันเกาเมือง และยื้อกันตั้งของเสียวขึ้นถึงได้ ตับซึ่งถึงได้ที่โหน้ำปากกลาง เตตกกันในเอิงวันสร้างเวียงลายค่ะ เสียงกองเตียกตีนั้นใน เอส เอส พี พี เขาตกซุมโหโข หนึ่งก็ กวนพื้นที่ลาดว่า เฮาด้วยเสียงกอง และอันไล่ข่าวยื้อกันหิมวานเตะ อำเจ้าปังตึกหลงอีสังนังเก่า เป็นหมอกสือคบแลงูดอดอำนั้นก็งูเห่า ซัก จุมวานให้ อันยาวันอันเกาไตอันเลืองจึง เพียวสังขาปนเมือง อันหาลายเสริลึกของเสียวขึ้นจึงได้นั่นเลย พอเป็นจึงนั้นก็บอกว่าเป็นซึกมุท่าซึกมกค่าคอมมานโดห้ามือเมียนห้า ปอเตียกก็หลู่ไล่ไล่ หลู่ให้มันไล่ หนึ่งห้าสองห้าสาม กานั่นกุ้ย ปีดอกนั่นหลาย พออยู่ดีกวนเนอพื้นดีลาดว่า แมกหนึ่งก็เตรียมตั้นสิ่งเรียบตีหมอกสามหวยกันฮะ กุ้ยกะลุยปัน คาลิด ซึกมันอันเป็นโคเขียววันให้ สามลูกไล่หนึ่งก็เนี่ยมันก็กึ่งอ่ะ เย่าก็กึ่งดัด ปีนอทั้งหลาย ตายทั้งตีกำเดียวอาในมองนกเขียว วานให้ เฮ็ดสังไรไรยื้อกันเฮ็ดสังไรไรตบกันเส้นไหล วานให้นั่นอ่ำใครเมืองใด วานให้นั่นใครลาดว่านาตีมานาตีเก๋าปอดหอมปอดออกคงปอดกลางโลเพกันอยู่จึงไหน เตเฮ็ดถือสิได้เอาขึ้นจึงได้ปัดปืนอ่ำมีเนอหมออวานให้เอามีดสิได้ผ่าด้วยก็กูก็ ตึงเต็มหัน แต่เดียวขึ้นจึงได้ นาทีเขานาทีเมื่อนาทีซ้อนนั่นเขาเฮ็ดการมันอู้เขาการนั่นกุ้ยปีนอนทั้งหลายลาบ้านให้ได้มันจะลาโคเขียวได้มันเป็น ปีดาวขาววนด้วยล่ะ จองมันเจอเสียนดังยิบกองกลางกุงงเลยกลางงาน มาลังวงกลางเมืองหนองไร่ขาป่างคนหัวน้ำปากกลางวันสร้างเจอในของมันเจอที่อยู่ นกเขียวหือ สังชื่อว่า ตึกกว่ากว่ามามา ย่อก็อ่ำถอยอ่ำถอน เฮ็ดจุ่มซึกสิเลเห่าหวนบันดาวคงเฮ็ดการมันมินออนไลน์บ่ไหนก็ เลอเสส่ง นกเขียวตัวนี้ลงโมงอะไรเนี่ยมีเสียงดังเลย ย้อนมันหมึก อำเฮ็ดเป็นการไต้กุ้ย เฮ็ดเป็นการผู้เขียนเป็นกว่าจึงนั้นปีนอกทั้งหลาย สามลูก ไหลหนึ่งก็ เข้มอยู่ ป้อนอกเมืองว่าได้ตีเลยว่าแม่น ตก คอเขียวมันตั้นไรเลี้ยง คุยกันอะไรมาหามกันสิแลกว่าพัง การนั่นคุย โคเขียวตื่นเดี๋ยวได้ถอย ป้อมถอยก็อย่าปันเขารับเขานอน ถอยให้ป้วนเออนี่ลอยจ้างเมืองใหญ่ ดังสิ่ง ป้อมถอยก็อำลูปล่อยไว้ กอบไหนอาว่าผู้วิจารณ์ห้า ซึกเขาห้า อันตกเป็นเครื่องมืออย่างสูนั่นเฮาข้าเลยส่งเขาเกิดใหม่ เสียนดัง ตาที่ให้เขาเลิกเลยอย่างกว่านั้นนี่มีเสียงเดียว ปีนอกทั้งหลาย มีเสียงไหนก็อย่าง อุบลีลีก็มันเจ็บ พอเปิ้นยื้อซ้ำว่า เปิ้นการสิได้มาหมัง จองมั่นใจที่อยู่สู่หาที่ไหน สู่อ่ำใจซึกใต้สู่เป็นซึก หลอกขับกาน่านกุย กูก็จะดีหูว่าออกออไปวันเลยไล่เคียดเขาตาไผก็เลยยามเหนียวนกเขียวอันเป็นอยู่ เมื่อว่าสิ่งกองเตียกมาข้อขมในเนียงใจ ปุ่นตาสิขานวานให้ อันเหตุการณ์วันพงหารสู้ถงลม เย่าก็ตะปองจู่เขา ตายหลายๆดีโหน้ำปากกลาง เหนือเสียนดัง ปีนอเจ้าคือเมืองสันลอย กว่าด้วยพระตายลาย อันวานให้ก็มัดจอกยอบเอาลูกหลานคนเมืองใต้สีมายิบกอก หาเท่าซอกของสีเอาขึ้นจึงได้ ก้อยที่ในหนึ่งก็ เมื่อว่าในข่าวเต้ลาดมาจึงนั้นเอาไว้ ในทุ่งลอยติ่งวันจริง ปีนอทั้งหลาย เขาลาดว่าหิมวันนองโกนั่นมือข้าวยามเจ็ดมองหูคำ ใครรับสิ่งมา ซึกโคลายเอาหมักแอมเจ็ดสิบเก้านั้นก็ไข่ไก่ไหลเข้ากว่า ตกเสนอวงกลางหม่องโนกเขียววันให้ อามนั้นก็ โคเขียวจ่องไปอะไรกินเขาให้เอาไข่ไก่ตอดเข้ามาได้รู้ ปันเขากินก็อิดก็ออดเอาไว้ อันนี้ก็จ้างเป็นกว่าไร เมื่อว่าในดังทุ่งลอยติ่งวันจริง ปีนอกทั้งหลายดังวันน้องโก เย่าก็หูน้ำปากกลาง จอมเสียนตังสิในโคเขียวหญ้ากินสองที ตีหัวน้ำปากกลางในในนอนว่าหวยหนึ่งกบ ก็ไหน เสือดีครบดิเดียว แม่นเห็นตาตึกตาเตียน ปีนอกทั้งหลาย ถามว่าคู่เขียวหูห้า ว่าอาสีของเสียวขึ้นใต้เขาดียื้อเขาก็ดีหู้อยู่ เวกาคู่เขียวในกามันใครลู่ กามันใครตายกามันใครหาย นางหือโคไล่เดียมเอื้อมจำ หงยามาเขาไรนั่นเขาก็ได้ คาดใจเสียลำตึกให้มันกว่าไกลนิดนึง นางหือหงยาเขาพี่น้องดีรอดพี่ อันนี้ก็ปึงหนึ่ง นางหือโคเขียวเลยเก็บขอนย้อนเงินเสียแล เช็ดขุนคนเมืองไร ปียาวข้าวหึงเอาคนเมืองตายจิรสละเมื่อหนังกาพ้นมา อย่าให้ คนนวันเนื้อนาไรป่องข่าวไรหู้ไรหัน อย่าให้คนนังนอกไล่ด้วยกันในปีดาวทั้งหลาย โคเขียวขี่ไว้จื้อไหน กวย ยุ่มยาว่าเสือลายไก่ก่อนดังจาน เตียมกึดเตียมยึด เฮ็ดเมื่อนังซึกปอก้าเมื่อนังเสียนไปเมืองว่า กวนก้าในหรือไรน้ำเมีย เขาใครว่าหังว่าพงหารกาไข่เมียนกาไข่ต่างในออนไลน์เฟซบุ๊ก เสือลายไก่ก่อน หลูไรสั่งสอน หลูไรเอาน้ำเมีย วันหนึ่งหลายปังกวยหลายก็ห้ำดิดิ ลายเหลี่ยมเกี่ยวกับหลูใจลายหมากองด้อมเนี่ย หลูใจลายหมากองเล็กเขียน หลูใจลายในก็ยัง ปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย วงกลางสู่เฮา ย้อนโคเขียวเมามิง จอมจื้อคือปีน้องเขา อำเอาเพียนลิ้นเป็นที่ตั้ง ใครไรนาตี ใครอยู่ใครนอนเหนือกูเงินกูคำ ใครเฮ็ดโจรหลงย่าวันย่าเมือง ปอมาด้วยขึ้นปืนวันหลังก็ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าปี พรเหรียญไต้ไรดีโคเขียววันให้เนี่ยมันมีสังนะ ปีดอกปันแห้งไหลสืบมาย่ามเดี๋ยวในยังหนาสีเก่าเทียงรู้ก่อน ใครมากองจิ้นยามกว่าถูกอดีปางสร้าง ใครเจ้าเสียนดาสายตั้ง กว่าย้อนดีในปีดอก ใครเป็นก้นเกี่ยว ยอมเอาลูกหลานคนเมืองใต้กว่าตึก กว่าตายแต่ให้ คนหลงวันให้อยู่รอดได้อยู่ไร ตีไหน มีลายเหลียวลอกเหลียวเปิงเหลียวป้ออ่ำถอยปอกขึ้นเกซีก็อ่ำโล เอ็ดลูอีสังกันยาว ปีนอทั้งหลาย คัดใจเสห่างเฮียนตอบเตียนสั่งสอนปัน อย่าให้มันไล่ลับไล่นอนอย่าให้มันไล่อยู่ไล่เศร้า เพียนลิ้นเฮาเอิมจะเพียนลิ้นนกเขียวมงเขียวแมงเขียว ตีเฮ็ดปันการผู้เขียน จึงนั้นเอาไว้ San Pai Mung อยู่ยาว่า ปางตึกโหนำปากกลางมือว่าไล่ ก็เลยเป็นผิดกันกว่า อันเตียกล่างนองก็ทุ่งวันจริงเจอได้ก็อยู่ยาว่าโคเขียวเลยญากินน้ำไว้ ปีดอกหูปันแห้งทั้งหลายจังเขาเลยรับใจเขาเลืองจึงย่าวันย่าเมืองป่นเปลี่ยนคำว่าเลยรู้ไรสั่งสอนเออ รายการในหลักการนั่นเนี่ย ปีนอกทั้งหลายเสียงกองแตกมือว่าอะไรหูข่าวมากก็เป็นเรื่องนั้น กวนปืนตีก็เลยเผลอคู่หัน เตียงเลี้ยงที่ไหนก็ลาดมาเลย โคเขียวกวยไหลก็ เจี๊ยบไหลก็ ตีว่าตัวไหนแค่นี้พี่ดาวเขาสึกกว่า อันนี้เป็นการข่าวการทัดสางเยี่ยวก็เงารายการมึง ซึกอันเฮตาจื้อจัดเยี่ยวก็ซึกหับจาง คาลิบมีน้องลายคาลิบตะปองจู้เปลี่ยนไผก็ไหลเยี่ยวก็มาตาย หลายก็มือว่า ในหัวข้อที่หนึ่งปีนอกหัวบันแทง สืบเสียแล้วครับเรื่องข้อที่สอง มือว่ามันมีข่าวมา ข่าวในมันก็เปลี่ยนหลายวันเย้ากุ้ยตึกหาปล่อยกันข่าวลาดว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคม ปีสองพันยี่สิบสาม เอส พี พี จุ่มหมองนกเขียววันให้คาลิบตะปองจู้ ใครกินปลาเย่าก็กว่าปล่อยหมากตีน้ำติงเวงเมืองกึ่ง ปีดอกทั้งหลาย เขาลาดว่าภายใต้วัน กุนป่าน ตีเป็นปอกเจ็ด เมื่อตึดหมักเสียเลส อ่านปล่อยเสือป่านั่นหมักซ้ำเตียกใส่การข้อโคเขียวตายทั้งตีหนึ่งก็ กวนเอาพื้นที่ลาดมา คอบอดีขาด โคเขียวไข่กินปลา ซ้ำเอาหมักซึกกว่าปล่อย หมักอันซึกเขาใจในมันหลู่เลยปล่อยเสือซึกต่อซึก หมักปล่อยปลาในเปิ้นก็เลยมีของเปิ้น กูก็ผู้หลี กุยกะ ใครกินนายาว ใครปล่อยนายาว สั่งไรเอาหมัก อันเจ้าเนื้อซึกเสลกว่าปล่อยปลาเตียกญาการคอจุ้มหมอโลกเขียววันไทย กวยทั้งตีหนึ่งก้อเนี่ยข่าวเนี่ยเขาต่างไว้ซึ่งนั้นปีนอกทั้งหลาย สิบสี่นั้น ทางว่าโคเขียวดีมาปังสังฆาศาสนาเมตตาโฮ ปันกวนสิเขาอันตายย้อนหมักเต็ก อำฮัด มาปังเจ้าสังขาสิมกา หลอกงึดกวนในวันนานาว่าเผอเดียมเลยปล่อยข่าวเผอเดียมเลยลาดข่าว สังเผอปล่อยข่าวลาดข่าวข่าวมันหูกว่าพ่อไหน ผู้ก็มันตียากิน กวนเมืองก็เย็นไว้ ตึกหามาปล่อยข่าวมือว่าในลองเต้มันเป็นกว่าในมือวันที่สิบเจ็ด วันขึ้นกันขึ้นยองลองหมอก เปิ้นเฮ็ดโกสู่ดังหลีโคเขียวซ้ำกว่าเอาตูใจปา เอาหมากลงสิเลปล่อยกอบไหนเด้ เจ้าหลีผีเมียดสั่งสอนจุ้งมันเมือกเมือยาวันเกาเมืองอันเรื่องจึงผิวได้อยู่วันเมื่อไรก็เปลี่ยนไรอยู่กุ้ย เมืองใต้เนี่ยปีนอทั้งหลาย ลาลีเฮ็ด ลาลีลาดลาลีเต ใกล้ไรเตสันทีเสแล ใส่แคบดินอ่อนแห่งกำหนึ่งเออ เมืองเขาในลาลีเฮ็ดอะไร อำสร้างกินเจ้าหลีผีเมียเจ้าวันเจ้าเมือง วันศีลวันธรรมวันขึ้นการขึ้นจองวันนั้นเปิ้นล่องหมอกซื้อใน ซ้ำกว่าหาปลาปล่อยมากาปองกาปินโคเขียวจังไรเป็นผีน้ำกว่าหนึ่งก็เขาว่าซึ่งนั้นเยาข่าวลองใน ปีน้องทั้งหลายตรงตะกัดในข้อที่สอง สืบเสียแล้วครับเลยข้อที่สาม จุ่มหม่องนกเขียววานให้ อ่ำเปียนบ่เจอ เลยดอง ของเสียวขึ้นได้ เอาเฮียงซึกปัดหลุมตึกตะปางเศร้าปางให้น้องวุ ปล่อยคนออกขอกปอกขึ้น ดังเฮือนดังเย ปอกมาขึ้นหาลูกหาเมียเย้า เมื่อวานเนี่ย จุมันให้เขา เอาเฮียงสิได้มือยอบคิงก้างวานคายฮี สอง คิงก้างวัน กงห้าง สาม คิงก้างจอกส่ง ห่มคิงก้างสามก้าง โคเขียวมัดกว่าเย้าหยามือว่า เอากว่าดีแล้ว กว่าเจ็ดดีแล้วกว่าขังดีแล้ว อำหู้แหล่ไปปล่อยบันขึ้น ปีนอกทั้งหลาย ข่าวได้ข่าวเตียดโตเลยแน่นอน ข่าว ลูกวันในวันในนาในเออ อันผู้หัน อ่ำเพียงบ่ใจ เลยลอง โหหน้า กวนหนุ่มใต้จิ๋วเข้ามา ที วาย โอ อำนั้นก็ไตยุด อันดอดออกมาในขอก จุ่มหมองโลกเขียววันให้ ปีนอกหูปันแหง ของเสียวขึ้นจึงได้กว่าจ้อย ให้ออกมานั่น โคเขียวมีดังเจ็บใจ มองโลกเขียวอ่ำเปียงบ่ใจ มึงยอบเอาคิงก้างในอึ่งในวันในนาที่นี่กว่าดีกว่าโป้ห้า กว่าปิดห้ากว่าเหียมห้า ย่าก็ซ้ำเอากับปล่อยไว้ดีละ เฮ็ดสังแหลมปล่อยขึ้นละ สังใครเลยเข้าสารคิงก้างหาปัน ห้ามไร กุยกา เอาคิงก้างสามก้อนในกว่าพี่น้องทั้งหลาย ลู่หายตายจึงอือ อันเป็นลูกล่างนางมีเลยคนในวันในนาไม่ใจไว้ ก้างสามก้าง มองนกเขียววันให้ อันอยู่ภายใต้ปางผ้าสือเทียนเขากุ้มกัน เหลือสีงำคอคิงก้างคิงเหงแน่ มีสังยาวการหลงเขาปีนอกทั้งหลาย เอออันนี้ก็ดีไม่ใจจ้อง เดี๋ยวก็ใส่คอกแทงห้า เดี๋ยวให้ก็ยื้อเอาแทงห้า จุ่มวันให้ คิงก้างวันคายฮี ก้อที่หนึ่ง ก้อที่สองคิงก้างวันกงห้าง ก้อที่สามคิงก้าง จอกส่ง โฮมเย่าก้างสามก้าง ดังเวงจอกปู เขากว่าที่เราหูพี่น้องทั้งหลาย เอากว่าโต๊ะผ้าเอากว่าป้อห้า เอากว่าทู่ผ้า เอากว่าเหียมห้า เขาสมีดังพิธีสัง เผ ใจมาเป็นขิงก้าง ถามอย่างนั้นฮะ โคลายอาสีเขาเตียงตั้งไว้นี่อำนั้นก็ อันห้องสุมาไล่ตีไล่หาข้าวสารน่ะหาเงินน่ะหาก้นน่ะตีไล่ส่งข่าววันวานให้ให้ขึ้นดังอ่ะ ตีเป็นจังนั้นนี่ พี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอยในย่ามอยู่เนี่ย คนในวันในนาลูกล่างนางมีได้ไม่ใจทุน เอาตูกุ้งมันละลายยก จุ่มวันให้เนี่ยเขาเฮ็ดไหนว่าในมือปานแล้วเมื่อกูบอกแล้วมันจ้างเฮ็ดข่าวมันจ้างลาข่าวกวนเมืองจ้างส่งข่าว เขาเหียเม็ดขิ้งก้างวานของตาข่าวเลยว่าป่องวานจ้านในเจอเวลาเป็นเหลือน สิบสิบวันปลายกว่านี้ เมื่อเดี๋ยวเนี่ยเขาหมัดเขาจอกเขาย่อกว่าซึ่งก็เป็นข่าวตั้งสื่อ ปีดอกทั้งหลาย ก้างสามก้าง เขามาจอกกว่าให้ ตีปล่อยมือแล้วมีดังพิษสัง ซ้ำเอากว่าไว้ดีแล้วเนี่ยอะไรดีไม่ใจ สังเมื่อดีลุ่มเตียบตะตลาวานให้ พิษถูกเจียงหือยังปว่า กุ้ยกาเขาจะในไก่เอาค้อนทุกค้อนป้อไก่เอากองยื้อตายเลยไก่ เหี่ยมแบบเช่นนั้น เมื่อน่ะพี่ดอกค่ะโกเปลี่ยนกว่าเช่นนั้นอันนี้ก็หลักลอมลอมแสดงไม่ใจจอม ก้างสามก้างที่ตีว่าว่า ตรงดับพี่น้องเขาค่ะไล่เฮ็ดของ โคเขียวอันว่าตรงหนึ่งอยู่ตั้ง จอกกู สืบได้เฮาครับด้วยหนูข้อที่สี่ จุ่มหม่องวานให้หนังเก่า เนื้อในที่เรียกว่าเป็นข่าวเขาหลายๆ เมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม จุ่มโคเขียววานให้อันป่างผ้าสือเทียนเขาวันหู เมื่อหายอบเอากวนเท่า กวนกี่ในวันในนา อันเฮาหาห้องว่านาอ่อนาเขียง ทุ่งปุ่งโบไฮกูอยู่เว้งจอกเม ยอบไปให้สังลา อันเขาไล่หู้ว่า มีลูกใจ กว่าเหตุการณ์เมืองเขีย กว่าเหตุการณ์เมืองไทย ปอยอบกวนเทาซะไหนยอบปอมีเขาได้เขาได้ห้องลูกเขามาเตียนเลย อันนี้ลายหมองนกเขียววันให้เฮ็ด สืบเสียนั่นมืออ่อนตั้ง ลูกล่างเพื่อนเหลอเผยกว่าเฮ็ดซิโคลายเอ อันนี้ก็มือยอบปอเมเปื้อนน่ะพี่น้องผู้ปัญญาทั้งหลาย เตให้ลูกเปิ้นอันเป็นซึกอยู่ไว้ยามเดียวในมาหาโคเขียวห้าลูกเปิ้นกว่าให้การเมืองขี่เมืองไทยนั่นให้มาหาปุดเอากวนเทาซิไหนหือลายยอบกวนของวานไทยยามเดียวเปลี่ยนไว้ลายไหนหลีอ้ามน้ำใจเขากวนในวันในนาอ่ำขามไล่ลองมึกมาเลยคุกค่ายลองป่นเปลี่ยนขี้เน็กเต็กติกวนหนุ่มว่ายิงในใจซ่องเมืองไทยเมืองขี่คำพองมามาให้ซึกของสีเอาขึ้นใจโคเขียววันให้หันกวนในวันกำปานำเปลี่ยนกวนเมียอยู่อาสักยอบอ่ะถามอ่ะเจียดอ่ะห้องลูกสูมาเลยเฮ็ดซึกโคไล่จ้ะเออโคไล่มันจะซึกได้เนี่ยโคเขียวนั่นเป็นโจรเนี่ยมันจะหาลองตีมันโจรนี่มายอบพอมีคนเมืองในมันเมียนอยู่ห้าคำพองเปิ้นกว่าเมืองไทยอ่ะยอมมาเป็นลูกจ้างเหตุการณ์อยู่ที่เมืองอย่างย้อนตกกินเล่ผันโคเขียววันให้จอกบีบเงี้ยนเล่หายใจมันละคำพองว่าเมืองขี่ลายในเด้นาเสปานหนีวินเลต้านช่วยย่อปีน้องหูปันแหงจุ่มวันให้ปวดเอาอาหมวยลองคุกให้มึงมาเสเนี่ยเอากว่าเจอติ้งสิงสีห้องมาเฮ้สิโคไลเนี่ยลูกสุนัยห้องมาลูกสุนัยเหตุการณ์เมืองขี่เมืองไทยเนี่ยฮะยอบกวนเท่าหน้าอ่อหน้าแข็งทุ่งปุ่งโวไฮกุยเวงจอกมีอันในข่าวเตียโตเนนอนกำเดียวปีนอทั้งหลายหลายหลายหมู่บ้านอันเฮาข้ามไล่ออกข่าวนั่นในสำนีมีเทียงตันไหลอันเขาก็หลอกเอาเงินคนเมืองห้าก็โป้คนเมืองห้าก็เขียมแบบคนเมืองห้ามัดคนเท่าคนเก๋ที่ในห้านี่อาจ้างคู่เขียวจุ่มวันให้หลายๆปีดอกหูปันแหงเอออันในไล่เฮ็ดเขากะอันเฮาคาตืบจันหนุ่งดาวเลยไล่ข่าวเงาแล้วปืนเดียนคือตันมาดอไต่ใครนี่พี่น้องเฮาคาโคเขียวในมันเดียมกึดอยู่มอกันได้ไว้ลองมึกมาจางหุกค่ายเลยเฮียงสีในเทียงรู้ก่อนยินโจมกูก็ดีเข้ามาปันเฮียงเลยแชร์ปันรายการเสียงไปเลยจากเมืองใหญ่เมื่อสูงค่ะ